ใสและที่สำคัญสครับไม่บาดผิวเลยใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะ ผู้ชายก็ใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ได้
มากเลยค่ะ
เดี๋ยวแพรวขอปักหมุดก่อนนะ
มาช่วยผิวขาวใสและที่สำคัญสครับไม่บาด
สวยจังค่ะน้องแพรวขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนเลย
ได้
คือแล้วตอนเนี้ยแพรวก็ซื้อตุนมาไง คือแบบมันใช้ดีตัวเนี้ย คือแบบจะบอกว่าไงอ่ะ มันเป็นเนื้อสครับที่แบบ จริงๆอ่ะเราก็ใช้สครับอยู่แล้วใช่ป่ะ แต่คือตัวเนี้ยก็คือจบเลย แพรว่าสครับสปาบ้านทุ่งอ่ะแพรใช้ดีนะ แพรมาเจอตัวเนี้ยคือโอเคมาก คือแบบ คล้ายๆกันเลยแล้วคือแบบคุณภาพคือมันดีกว่ากันเยอะมาก คือช่วยให้ผิวแบบ นุ่มชุ่มชื้นและที่สำคัญผิวขาวใสตัวเนี้ย ใครที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์แอดที่แพรปักหมุดเลย เดี๋ยวแพรจะบอกราคาให้นะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะ หนึ่งก้อนคือ หกสิบเก้า บาท แต่ถ้าโปรห้าก้อน ลด ห้าสิบ บาทนะคะ สองร้อยเก้าสิบห้า บาทแถมส่งฟรีด้วย แต่ถ้าโปรที่สอง สิบก้อน สองร้อยสามสิบ บาท ก้อน สิบก้อนลด สองร้อยสามสิบ บาทค่ะ เป็น สี่ร้อย สี่ร้อยหกสิบ บาท ส่งฟรีแน่ๆนะคะทุกคน ต้องดูทุกคืนแล้วชอบค่ะ น่ารักมากขอบคุณค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์แอดที่แพรปักหมุดเลย สครับทุกวันเนื้อละเอียดมากไม่บาดผิวเลยไม่แสบผิวด้วย ใช่ค่ะ แต่ที่สำคัญคือมันขาวไวมาก สำหรับใครนะคะ อยากมีตัวช่วยดีหนึ่งตัว แพรแนะนำตัวนี้เลย คือมันเลิศจริงๆตัวเนี้ย เปิดบิลตัวแทนเท่าไหร่คะ สามารถทักไปที่ ไลน์แอดที่แพรปักหมุดได้เลยค่ะ อยากรู้ว่าเปิดบิลตัวเป็นตัวแทนเท่าไหร่ทักไปที่ ไลน์แอดเลย ใช้ดีมากๆจริงๆ เดี๋ยวแพรจะขับจะสครับให้ดูว่าเนื้อสครับมันเป็นยังไง เดี๋ยวเปิดเพลงก่อน มันเงียบ คือแบบมีเก็บปลายทางด้วยนะทุกคน เออ เดี๋ยวแพรแพรปักผิดปะ
คุณภาพคือมันดีกว่ากันเยอะมาก
เดี๋ยวแพรปักให้ใหม่นะ แพรปักผิด
ใครที่สนใจนะคะ
ใครที่สนใจนะคะ ทักไปที่ ไลน์แอดที่แพรปักหมุดได้เลย เดี๋ยวแพรจะส่งให้ รอ ไลน์แอดขึ้นแป๊บหนึ่ง คุ้มมาก สิบก้อนใช่ค่ะ คุ้มมาก สิบก้อน สี่ร้อยหกสิบบาท อย่าให้เอาฟิลเตอร์ออก แพรไม่ได้แต่งหน้านะ ทุกคน คือคนรอบตัวรู้หมดว่าแพรขาว คือเราอะเป็นคนขาวอยู่แล้ว แต่เราก็ต้องใช้ตัวช่วยดีๆ คือเราก็ต้องบำรุงตัวเองถูกปะ โหแต่ขันมันใหญ่มากแป๊บหนึ่งนะ
คือเราอ่ะ แต่เราก็ต้องใช้ตัวช่วยเราก็ต้อง
สวยมากขอบคุณค่ะ สั่งของหน่อย แป๊บหนึ่งนะ นี่ รับตัวแทนจำหน่ายฟรีทั่วประเทศแพรจะบอกว่าเนื้อสครับมันอะทุกคนคือแบบดีมาก แล้วคือแพรไม่ได้พอกบีบีนะตัวเนี้ย คือเราถูดูเราเรารู้ได้เลยว่า เออมันขาวจริง คือฟอกทิ้งไว้เพื่ออาบน้ำอยู่ใช่ป่ะเราก็ไปแปรงฟันทำอะไรก่อนแต่เราสามารถฟอกสครับทิ้งไว้ได้เลยตัวเนี้ย ใคร ปากพี่แพรวกี่ซีซีคะ ประมาณซีซีหนึ่งมั้งคะ
ก็ทิ้งไว้
แต่ว่าจะไปฉีดสลายอยู่
แปรงฟันทำอะไรก่อนแต่เราสามารถ
หน้าสดยังสวยน้องแพรวขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนเลย
ปากพี่แพรวกี่คะ
เนี่ยเราจะบอกว่าเนื้อสครับแป๊บนึงนะ มันเอาขึ้นมา เห็นป่ะทุกคน แพรวบอกราคาแล้วนะคะ เนี่ยคือแพรจะบอกว่าสบู่อะก้อนหนึ่งอะหกสิบเก้านะคะ แต่ตอนนี้เขามีโปรอยู่นะคะ แพรจะบอกว่ากล่องเปล่าอะไม่ต้องทิ้งนะทุกคน สามารถเก็บไว้สิบกล่องคือแลกฟรีได้หนึ่งก้อนเลยนะทุกคน แล้วคือใครที่สามที่สมัครเป็นตัวแทนนะคะ มีทองแจกด้วยนะคะ โปรดีๆแบบนี้รีบเลยนะคะ ใครที่สนใจสามารถทักไปได้เลย
แล้วคือใครที่สามที่สมัครเป็นตัวแทนนะคะ
นี่ดูเนื้อสครับดิแบบเป็นแบบเนี้ย
โปร
คือแบบ เนื้อแบบสครับแบบไม่บาดผิวเลยทุกคน แล้วคือแบบหอมสมุนไพรมากตัวเนี้ย พี่แพรวเดี๋ยวกันนะใช้ บี พี มานานหรือยังคะ ใช้มาตั้งนานแล้วค่ะ ใช้มาตั้งแต่เป็นสูตรที่ว่าแพรว
แบบไม่บาด
คือตั้งแต่เป็นครีมตัวเก่าอะแล้วเขาก็มาปรับสูตรใหม่ค่ะ แต่คืออันเนี้ยไม่ใช่ไม่ได้มาขาย บี พี นะคะ ตอนอันนี้คือแพรวมาบอกสบู่
แต่เป็นสูตรที่ว่าแพลว
คือนะฟอกทิ้งไว้อย่างเงี้ยเลย ประมาณฟอกทิ้งไว้แบบประมาณห้านาทีก็ได้ เราก็ทำอะไรไปก่อนสระผมทำอะไรไปก่อน
ไม่ได้มาขายนะคะ
คือน่ะฟอกแช่ทิ้งไว้เดี๋ยวแพรวมาล้างออกให้ดู
คือเราพวกทิ้งไว้อย่างเงี้ยเลย
หกหมดแล้ว <laughs> ใช่ อะไรหก
ก็ได้
หมายถึงว่าน้ำสบู่ใช่ไหม
ทำอะไรก่อน
คือฟอกทิ้งไว้เลย พร้อมส่งโปรห้าก้อนส่งฟรี ใช่ ตอนนี้มีโปรอยู่นะคะ ดูเนื้อสครับดิ คือเป็นแบบฟองนุ่มมากแล้วคือแบบที่สำคัญคือมันหอมมาก
เลย
และมันไม่บาดผิวเลยทุกคน ผู้ชายไม่ได้กินค่ะ
ดูแล้ว
ใช้ค่ะ
เป็นแบบฟองนุ่มมาก
กินตายนะคะ
และมันไม่บาดผิวเลยทุกคนผู้ชายไม่ได้กินค่ะ ใช้ค่ะ ใช้ค่ะ ซื้อเยอะๆอยากให้พี่แพรวอยากให้พี่แพรว
ใครที่สนใจนะคะ สามารถทักไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงออก
ใครที่สนใจนะคะสามารถทักไปได้เลยนะคะ
ว่าเพลงมันทำไมดับ พร้อมส่งจากพี่แพรวทำจมูกที่ไหนคะทำหมอสมปองค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาล้างออกกัน คือทุกคนคือฟอกทิ้งไว้แบบนี้เลยนะ คือแบบล้างออกคือใช่ คือเคยใช้มาหอมมาก ใช่ แพรวก็ว่ามันหอมแล้วคือที่สำคัญอะเนื้อสครับแบบ โอเคอะมันแบบไม่บาดผิวอะเคยเจอสครับตามท้องตลาดอะมันบาดผิวใช่ไหม แต่ตัวเนี้ยคือไม่บาดผิวเลยแพรวรับประกัน คนท้องใช้ได้ไหม ใช้ได้ค่ะ แพรวจะบอกว่ามีแต่สมุนไพรนะคะ ไม่มีส่วนผสมของสารอันตรายเลยตัวนี้ ทาใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ใช้ฟอกค่ะ ไม่ ไม่ได้ทาค่ะ ฟอกผิวกายเวลาอาบน้ำค่ะ
เราก็อยาก
ใครที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้เลยตอนนี้
ความ
มีตัวแทนเยอะทั่วประเทศเลยค่ะ
เบื่อไหม
คนท้องใช้ได้นะคะ ใช้ได้ค่ะ โปรโมชั่นนะคะ สบู่หนึ่งก้อน หกสิบเก้า บาท แต่ถ้าโปรห้าก้อนลด ห้าสิบ สองร้อยเก้าสิบห้า บาทส่งฟรี แต่โปรที่สอง สิบก้อนลด สองร้อยสามสิบ บาทนะคะ สี่ร้อยหกสิบ บาทส่งฟรีเหมือนกัน ตอนนี้ใครที่สนใจนะคะ อยากมีผิวขาวสวยขาวใสแบบนี้ คือสั่งเลย ตัวนี้เป็นให้คือสครับตัวนี้สามารถช่วยได้เลย คือช่วยผิวขาวใส เวลาที่เราอาบน้ำแบบนี้ คือฟอกทิ้งไว้เลย มาร์คทิ้งไว้แบบนี้ อาบน้ำ น่าใช้มากค่ะพี่แพรว ลองเลยหนู ก้อนหนึ่งก้อนแค่หกสิบเก้าบาท แต่ตอนนี้คือมีโปรนะคะ แพรวแนะนำว่าถ้าอยากคุ้ม คือซื้อห้าก้อนถึงสิบก้อนคุ้มค่ะ คือแล้วใช้ได้นานด้วย สั่งได้ที่ไหน สั่งได้ที่ไหนคะ ที่ เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บนึงนะ สั่งได้ที่เฟซที่แพรวปะที่แพรวแท็กเลยค่ะ ผู้ชายใช้ได้ไหมคะ ใช้ได้ค่ะ ใช้ได้เลย เฟซที่แพรวแท็กเลยนะคะ พี่เจ้าของแบรนด์ก็อยู่ในนี้นะคะ ปาริตาค่ะ สามารถสั่งได้เลย ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นดีๆอยู่นะคะ เฟซที่แพรวแท็กอะค่ะ สามารถทักไปสั่งซื้อได้เลย ตอนนี้มีของพร้อมส่งนะคะ ไม่ได้ขายเป็นขวดค่ะ ขายเป็นก้อน ส่งฟรีไหมคะพี่แพรว ส่งฟรีค่ะ จะบอกว่า แต่ต้องซื้อโปรนะคะ ห้าก้อนถึงสิบก้อนส่งฟรี แต่ถ้าหนึ่งก้อนไม่ได้ส่งฟรีนะคะ พร้อมส่งฟรีทุกโปรค่ะ ใช่ มีโปรที่หนึ่งกับโปรที่สองค่ะ และที่สำคัญหนึ่งกล่องอ่ะ กล่องเปล่าเราอย่าทิ้งนะคะ สิบกล่องสามารถแลกสบู่ฟรีได้หนึ่งก้อนนะคะ ผู้ชายใช้ได้ไหมคะ ใช้ได้ค่ะ กับทุกสภาพผิวเลย คือผู้หญิงก็ใช้ได้ ผู้ชายก็ใช้ได้ คนท้องก็ใช้ได้ค่ะ สิบก้อนส่งฟรีจ้ะ ใช่ ส่งฟรี ตัวแทนทั่วประเทศเลย เดี๋ยวแพรวล้างแขนก่อน คือแล้วที่สำคัญคือล้างออกง่ายมาก แต่แพรว่าเล่นสเละเลย เราก็มีนะคะจริงหรอทักไปแล้วเอาหนึ่งครับทักไปที่เฟซที่แพรวแท็กเลยค่ะแต่แพรวจะบอกว่าแนะนำอ่ะถ้าซื้อนะคุ้มอ่ะซื้อเป็นโปรไปเลยคุ้มมากตอนนี้ ใครที่สนใจนะคะสามารถทักไปที่เฟซที่แพรวแท็กได้เลยนะคะตอนนี้มีของพร้อมส่งค่ะ มันใช้ดีมากเลยตัวเนี้ย คืออันเนี้ยซื้อมาใช้เองไง แต่แพรวไปเอาผ้าเช็ดก่อน